แล้วคันนี้ไป
อ่ะขยับรถออกเลยครับนักเรียนใหม่
ด้วยรถออก
เราจะเข้าสู่นะครับบทเรียนนะเป็นยอดท่องยุทธจักรกัน ก็คลองหกนะครับคลองแปดนะครับคลองแปดหมู่บ้าน วิสต้านะครับวิสต้าวิวนะครับบ้านหมอเอ เอ่อก็ พาไปตลอนมาทั้งวันนะครับวันนี้เป็นไงบ้างเอ่อผู้ขับ
<coughs> ก็
มั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้นแปดสิบ
ดูรถ
ห้าเปอร์เซ็นต์ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวลุงลุง
ฮะ
คือทางตรงทาง
สัมภาษณ์แม่ก่อนลุงลุงสัมภาษณ์แม่ก่อน
กลับรถ
มองถนนไปด้วยด้วย
ขอไม่ตก
ทางตรงนี่โอเคอะค่ะรู้สึก
อ่า
แต่ว่าอย่างทางแบบ
นี่มันเกม
แคบๆทางที่ต้อง
ไม่ใช่เกมไม่ใช่เกม
มีโค้งมีถอยหลังถอยหน้าถอยหลังมีอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเกมที่เกมสีส้ม
สี่สี่เก้าข้างบนอ่ะ
ก็ต้องใช้เวลานิดนึง
ใช้
สี่เก้า
อืมซื้อสี่ห้า
ปล่อยแล้ว
โอ้ย
ซื้อสี่ห้าพี่
ครับ
สี่สี่เก้า
บอกสี่สี่เก้า
เบานิดนึงเท้า
อือหือ แล้วโว้ย
สี่สี่เก้า
ซื้อสี่ห้าซื้อตัวตั้งสองร้อยแน่
นั้นแม่เพลินด้วยเบรกซะตัวโก่งเลยเนี่ย
สี่เก้า สี่
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์พ่อ
อ๋อ
สี่เก้าสี่สี่ห้ากัน
สี่สี่เก้า บ้าสี่สี่เก้า
จริง
หวยออกสี่สี่เก้านะครับ
เออสี่เก้า
แม่ซื้อสี่ห้า
เหมือนคุณเต่าเลยไอ้คุณต่อยคุณต่อยว่าไงช้าๆไหม
ขับขึ้นคลองนะครับ เข้าบ้านแล้ว การขับรถขึ้นสะพานข้ามคลองรังสิตอันนี้ก็เรียกว่าคลอง
ของแปดครับ
คลองแปดนะครับเข้าบ้านหมอเอ
โอ้ยเขาบอกหมอเอ๋แล้ว
พอลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยว
สัญญาณ
เซ็ง
ขวา
ไฟ
เลยซื้อสี่ห้าออกสี่เก้า
ไปเลยครับปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลไปเลยเราไปได้แล้วเราไปได้แล้ว
พ่อจำเด็ด แล้วขวา
อ่ารอ
ป้าเขาไม่ไก่ก็เลย
เอาวะ ได้ขึ้นป้อมยามอีกแล้วดูดิมันจะ พูดดู
หลังจากเด็กเงียบหน่อยนะครับ
ทำไมไม่
คุณแม่จะเข้าบ้านแล้วนะครับหลังจากตะลอนทัวร์มาก็จะมาถึงหมู่บ้านวิสตาวิวนะครับบ้านของหมอเอนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ย นี่แหละไอ้ที่จะขึ้น
เป็นปัญหานะครับก็คือในเรื่องของ
ลูกมานั่งนี่เร็วให้แม่ขับรถบ้าง
เลี้ยวซ้ายเข้าซอง
ซ้ายเข้าซองตีวงไป ช้าๆคือมองให้ตรงก่อนชิดขวาไว้ครับ
อ๋อสาเหตุคือพวงมาลัยช้าล้อมถึงได้กินฟุตบาท
อืม อืม
คืนพวงมาลัยช้าไป
นี่ก็ช้าเนี่ยไม่เอียงเข้าซ้าย เสยไปตรงกลาง
<laughs> ตรงกลางเลยคือแบบแต่งวดก่อนนะหาเข้า
ต้องคืนพวงมาลัยให้เร็ว
นี่นี่นี่อีกที่หนึ่งที่หนึ่งนี่ข้างหน้าเนี่ย
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตัวกระเลี้ยวไม่ค่อยพ้น พอขึ้นตึ้งไปแล้วมัน
หมู่บ้านวิสตาวิว
เขาบอกให้จะเลี้ยวตรงนี้ให้ชิด ชิดตรงนี้เหรอ
ขึ้นไปครึ่งลำเนี่ยค่อยเลี้ยว
อ่าเห็นไหม
ช้าเลี้ยวเลย
หมดเลยนะ
อืม
เดี๋ยวคืนให้เร็ว
มันหมดน้ำมันเลยนะเนี่ย
ใจเย็นๆคืนมือให้ตรงก่อน
คืนให้เร็วคืนให้เร็ว
ก็หมดน้ำมันแล้ว
แค่นั้นแหละ
เออเลี้ยวได้แล้วเว้ยแหมมาทุกเที่ยวเลี้ยวไม่ได้สักเที่ยว
แล้ว
เยี่ยวตกเยี่ยวตัว
ก็
ไปไหนตอนไหนมามาตายที่บ้านมันยุ่งเลย
ก็โพส
สายน้ำตื้น
ไปถึงหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านวิสตาวิวนะครับ โดยสวัสดิภาพ
หนูว่าพี่ต้า
วันนี้ก็ไปตะลอนทัวร์ทั้งวันนะครับตั้งแต่เที่ยงนะครับนี่ก็จะห้าโมงแล้ว ก็คงจะได้ประสบการณ์นะครับ
ล็อกใครอ่ะ
พาหลงขึ้นโทเวย์ต่างหาก
ล็อกใคร
ไปโทเวนะครับทางด่วนไปมาหมดเข้าซอกเข้าซอยเข้าโรงบอกโรงพยาบาลนะ นะครับก็ดูบรรยากาศรอบๆของหมู่บ้าน นักเรียน วี พี ครูเต่า บริการรับสอนถึงบ้านครับ
ตั้ง
เงื่อนไขก็โทรมาคุยตกลงกันก่อนนะครับความรายละเอียดของหลักสูตร
นี่ นี่ไง บ้านหนูที่เราไป
อ่ะรับขนม
ครับก็หลังจากนะครับครูเต่าพาลูกศิษย์ไปท่องยุทธจักร
ถนนไหล
อ่ะเชิญเข้าไปใกล้หน่อยนะครับผู้ขับ
ไปที่เวรหนูหนูจะโดนหนู
อยู่บ้านหมอเอเอาถามผู้โดยสารก่อนนะครับ
ตรงนี้
ไปเป็นไงบ้างหมอเอวันนี้
โอ้โหแจ๋วครับผมนั่งสบายเลย ไปทางไหนไม่รู้ผมก็นั่งอย่างเดียว
ไปทางไหนไม่รู้ผมนั่งอย่างเดียว
ผมนั่งอย่างเดียวเลย
เสียวไหมครับ
เฮ้ยผมมองไม่เห็น
ไม่เห็น
เต็งหรือเปล่า
ก็ ไปใช้เส้นทางนะครับที่จำเป็นและต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
ลุกอยู่นิ่งๆ
ก็
เดี๋ยวแม่
จะปิดคอร์สแล้วมาตั้งแต่เช้านะครับสิบโมงนะครับสิบเอ็ดโมงนะครับนี่ก็จะหกโมงเย็นแล้ว
แต่โอเคเลยครูวันนี้แจ๋ว
เดี๋ยวไหมฮะ
แจ๋วแจ๋ว
ไว้ใจได้เนาะ นะครับแล้วก็ครูต่ายนะครับอ้าวเป็นไงผู้เรียน ของฝากจากครูเต่าจะกลับแล้ว
ดีค่ะวันนี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นรู้สึกว่า พวงมาลัยก็ทำได้ดี
จากคลองแปดไปศูนย์แพทย์รังสิตเซียรังสิตนี่ไม่ยากนะครับออกลำลูกกามาใช่ไหม
ค่ะ แต่หนูขึ้นโทเวไป
อ่าขึ้นโทเวไปนะครับก็
ทางนิดหน่อย
วันนี้ก็คงจะขอขอบคุณนะครับสำหรับแขก วี พี ครูเต่านะครับครูเต่าก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับสมควรแก่การเวลานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างหุ้นส่วนนะครับ หมอเอนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับครูเต่ามาเยือนถึงที่แล้วนะ
รุ่นเต่า
ครับผม
ขอบคุณคุณตามมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับลาแล้ววันนี้นะครับอุตส่าห์ขอบคุณสำหรับของฝากนะครับ
พวกเราก็ลองรับมอเตอร์ไซค์ข้ามกันที่ก่อน
บ๊ายบาย